สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวม็อบที่ราบ 11 หน่อยครับ ว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
แม้แต่พี่น้องตำรวจที่อยู่ข้างหลังผม ที่เพิ่งจะสับเปลี่ยนเวรกันเนี่ย ถามตรงๆพี่ใครไม่อยากปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ยกมือขึ้น ทุกคนเห็นด้วยกับเรา ทุกคนเห็นด้วยกับเราที่ถ้ามีสปอตไลท์ฉายเข้าไปข้างในนะตำรวจทหารด้วยไม่มีใครยกมือเพราะเขาเห็นด้วยกับเรา มันจะไม่เห็นด้วยยังไงเพราะข้าราชการตอนนี้ทุกคนมีสติปัญญา เขารู้ว่าอะไรควรไม่ควร พี่ๆตำรวจกลับบ้านไป ตัดผมสั้นสามด้านถ้าลูกไม่ด่ามาด่าผมแทนได้เลย มันผิดปกติมนุษย์มนา แล้วพอมาปฏิบัติหน้าที่ พวกเราก็จับได้หมดไอ้คนไหนคะขาวสามด้านตำรวจชัดๆนี่คือความโง่ของคนสั่ง พี่น้องครับ พวกเราเดินทางไกล มาถึงจุดที่เราได้พูดได้คุย กับประมุขของประเทศแล้ว เรามาพูดมาคุย กับคนที่เป็นต้นตอและเป็นทางออกของประเทศแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นี่คือการมาพูดกันอย่างตรงไปตรงมา หลายคนถามว่า ไอ้คำว่าประมุขที่เราพูดถึงประมุขของรัฐประมุขของชาติเนี่ย มันคืออะไร ขออนุญาตอธิบายสั้นๆให้พี่น้องได้ฟัง ประมุขของรัฐในโลกนี้ มันแบ่งออกใหญ่ๆอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง ประมุข ที่มาจากการยินยอมพร้อมใจ ของคนทั้งประเทศ ที่มาจากการเลือกตั้ง อันนั้นเขาเรียกว่าประธานาธิบดีอันนั้นก็เป็นประมุขเหมือนกัน ประมุขแบบนั้น4 ปี 5 ปีเข้ามาถ้ามันเลวถ้ามันชั่ว ไล่ออกได้ไม่เลือกก็ได้อันนั้นคือประมุขประเทศแรก ประมุขของรัฐ ประเภทที่สอง คือประมุข ที่ไม่สามารถเลือกได้ มันก็แบ่งใหญ่ๆออกไปอีกสองอย่าง คือหนึ่ง เป็นกษัตริย์ในระบอบสมบูรณ์สิทธิ์ อันนั้นด่าไม่ได้เถียงไม่ได้ ด่าเถียงถูกจับไปตัดคอเข้าคุกกษัตริย์แบบนั้นคือระบอบสมบูรณ์สิทธิราชย์ซึ่งประเทศไทยเราปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วต่อไปนี้ไม่มี กับอีกประเภทหนึ่ง คือกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยที่อนุญาตให้มีกษัตริย์ไม่ใช่ระบอบกษัตริย์ที่อนุญาตให้มีประชาธิปไตยไม่ใช่ และกษัตริย์ประเภทหลังนี่แหละ ถ้าใครมาดำรงตำแหน่ง ท่านต้องมีมากกว่าคนธรรมดานั่นคือต้องมีศีลธรรมมีทศพิธมีราชธรรมมีความโปร่งใสมีสิ่งที่เรียกว่าเราสามารถตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ได้ นั่นคืออย่างหลัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ เรากำลังเผชิญ กับการเปลี่ยนแปลง ของระบอบกษัตริย์ซึ่งต้องการปฏิรูปเพราะระบอบกษัตริย์ของเราตอนนี้กำลังขยายพระราชอำนาจออกไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุผลที่พวกเรามาที่นี่วันนี้ คำถามว่า แล้วประมุขของรัฐในประเทศไทยเนี่ย มันเคยมีฉันทามติร่วมกันก่อนหน้านี้หรือไม่ ความจริงก็คือประเทศไทยเมื่อปี 2475 เราเคยทำฉันทามตินี้แล้ว คณะราษฎร เขียนจดหมายเป็นแถลงการคณะราษฎรส่งถึงรัชกาลที่ 7 บอกว่าท่านจะเอายังไงรัชกาลที่ 7 จะยอมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญไหม หากไม่ยอม คณะราษฎรจะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้เป็นระบอบสาธารณรัฐ นั่นคือ 2475 ด้วยความเคารพ ในวันนั้นในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านก็เล็งเห็นอยากให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย แต่ก็อยากให้คงสถาบันกษัตริย์ไว้ท่านจึงตอบรับคณะราษฎรมาเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ และถามว่ารัชกาลที่ 7 เคยทำผ ผิดไหมคำตอบก็คือเคย รัชกาลที่ 7 เคยยักยอกทรัพย์ซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไปเป็นของตัวเองแล้วถูกฟ้องที่ศาลมาแล้ว และศาลพิพากษาให้รัชกาลที่ 7 ต้องคืนทรัพย์สินนั้น คำพิพากษาฉบับดังกล่าวไปตรวจสอบได้ มันเกิดขึ้นในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นคือเหตุผลทำไมชนชั้นนำมันเกลียดจอมพลป.แล้วมันก็มีการไปแก้รัฐธรรมนูญ ว่าต่อไปเนี้ย กษัตริย์ห้ามฟ้องทางแพ่งทางอาญาไม่ได้ จะทำผิดยังไงห้ามติ ชมได้อย่างเดียวนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน มันเป็นมาระยะหนึ่ง จนสังคมเล็งเห็นว่า ถ้าปล่อยบ้านเมืองอย่างนั้นต่อไปมันไปไม่ได้ แล้วก็เคราะห์ร้าย ที่มีการเปลี่ยนแปลงแผ่นดินจากรัชกาลที่ 9 มารัชกาลที่ 10 เรื่องมันเริ่มแดงขึ้นและมันชัดเจนขึ้นว่ากษัตริย์รัชกาลที่ 10 เริ่มขยายพระราชอำนาจอีกครั้งหนึ่ง
ไปย้อนยุคกัน ไปย้อนยุค
ท่านอาจจะเล็งเห็น
ที่พระราชทานจะทำได้
ไม่แล้วสวนสัตว์
ว่าการขยายพระราชอำนาจครั้งนี้
เออ
มันสบายเพราะคณะ
อยู่ที่ไหน
ให้หมดเลยให้หมดเอาไปหมดเลย
ราษฎร 2475 ตายหาตายโหงไปหมดแล้วขอโทษ
ไล่
คณะราษฎรเกิดขึ้นใหม่แล้ววันนี้ที่นี่
ไม่ใช่ก็ให้สวนสัตว์ ราชภัฏของเขาจะออกไปหมดนะพระราชทานที่ให้แล้ว
และคำถาม
ใช่แล้วสวนสัตว์ดุสิต
2475 กับ 2563 มันจะย้อนกลับมาอีกว่าท่านจะเอายังไงจะยอมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญหรือไม่
ต่อไป สวนสุนันทาก็จะออกไปดู แล้วก็ พระราชทานที่ดินให้หรือไงให้ย้ายออกไป
ไม่ใช่มันบอกว่าพระราชทานให้ที่แล้ว
และทรัพย์สิน
แต่ถ้าพวกนี้ไม่เอาแล้ว
ซึ่งเป็นของแผ่นดิน ของราช
เออ
ไม่ได้ว่ามันไม่ได้พระราชทานให้ใหม่
บัลลังก์ กษัตริย์องค์ไหนมาก็ได้ครอบครอง
ดุสิตอะที่เห็น
เหมือนเจ้าอาวาส
สนามม้าสนามม้าน่ะตรงสนามม้าน่ะแต่ก่อนมันมีพวกสลิม
เจ้าอาวาสคนนี้อยู่เจ้าอาวาสคนที่ตายไป
เขาเคยไล่ตีพวก
วัดก็ยังอยู่เจ้าอาวาสจะโอนวัดไปให้ลูกให้เมียเป็นของตัวเองไม่ได้
ตอนนั้น ตอนที่เขาทำได้ตอนนั้น รู้ไล่ไปหมดเลยนะ สมควร ตอนพระประชาเขาทำตอนนั้นเขาไล่ตีที่หายเลยตรงนั้น เหลือเวิ้ง
เจ้าอาวาส
ตรงตลาดตอนนั้นแหละตลาดตรงไอ้
จะโอนทรัพย์สินซึ่งเป็นของหมู่บ้านของหลวงของส่วนกลางไม่ได้ฉันใดกษัตริย์ก็ไม่สามารถโอนทรัพย์สินซึ่งเป็นของหลวงของพวกเราทุกคนเป็นชื่อตัวเองได้ฉันนั้น
โรงแรม อ่า โรงหนังอินเตอร์เก่านะไม่เจ้าใหญ่แล้วก็จะเอาให้หมดไปหมด ใช่ ใช่
แล้วตัวเอาไปทำไมแล้วสัตว์ไปอยู่ที่ไหน
แล้วสลิมอย่ามาเถียง
ไม่ได้สร้างอะไรเลย
เออเอา
สลิม อย่ามาเถียงว่ามันเป็นของราชวงศ์จักรี
เขาก็แจกจ่ายไหม
วันที่หน้า SCB ผมบอกไปแล้วถ้าเถียงเหตุผลนี้เอาไปแบ่งให้สุขุมพันธ์ด้วยแบ่งให้ฮิวโก้ด้วยเขาก็ราชวงศ์จักรีเหมือนกันถ้าจะพูดอย่างนั้น
แสดงว่าเขาแจกจ่ายในสวนสัตว์ต่างๆที่อยู่ เช่นข้างล่าง ผมชอบเอา
แล้วอย่ามาบอ
ผมชอบเอาเสียง
กว่าทรัพย์สินเหล่านี้
ไปลงใน YouTube ไงแต่ผมไม่ได้เอา
ต้องตกทอดถึงในหลวงรัชกาลที่
ผม รีบมาตัดเสียงแล้วเอาภาพอื่นมาใส่
10 เพราะเป็นกษัตริย์นั่นเพราะคุณยอมรับแล้วว่าในหลวงรัชกาลที่10ได้สมบัตินี้เพราะตำแหน่งกษัตริย์ไม่ใช่ตำแหน่งคนธรรมดาไม่ใช่ตำแหน่งนายวชิราลงกรณ์ไม่ใช่
เออ แต่เอาภาพอื่นมาใส่แทน
และถ้า
บ้าบ้า
เรามีกษัตริย์องค์ต่อไปถ้าไม่ถูกโอนไปทรัพย์สิน
บ้าบ้า Bababoboyoutube
วังก็ดีหุ้น SCB ก็ดีก็จะเป็นของส่วนกลางตกทอดไปเรื่อยๆนั่นคือเหตุผลที่พวกเรามาวันนี้
ฮะ ภาษา BUBU แล้วก็ YouTube ไปเจอ
เท่านั้นยังไม่พอ ในหลวง
เปิดมาได้ไม่เท่าไหร่มีสมาชิก100
วชิราลงกรณ์
กว่าคน
ยังได้เอากองกำลังทหาร ไปถึง2กรมใหญ่ๆนั่นคือกรมทหารราบที่1รักษาพระองค์
เออ
กรมทหารราบที่11ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยอยู่ด้านหน้าท่านเนี่ย เดิมที มันเป็นกรมทหารที่อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาล เป็นของหลวง ที่ดินข้างหลังเนี่ยก็เป็นของหลวง วันนี้กำลังพลทหารถูกโอนไปที่ในหลวงวชิราลงกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้ยศแม่งจังเลย
จะแต่งตั้งใครปลดใคร
เออ
ทำไปตามใจถ้าพูดให้เพราะหน่อยก็คือทำไปตามพระราชอัธยาศัยซึ่งนี่มันไม่ใช่วิสัยของระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่การแต่งตั้งการปลดทหารในประเทศต้องเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเท่านั้นไม่ใช่อำนาจของกษัตริย์ นั่นคือเหตุผลที่เรามาในวันนี้
ยุคพ่อพยายามปิดบัง
ถ้าจะบอกว่าทหาร
ทุกอย่างอย่าลูก
เป็นมรดก
ลูก เผยนั่น
ของราชวงศ์จักรีเอาก็แบ่งให้สุขุมพันธ์แบ่งให้ฮิวโก้อีกสิ่งกรมนั้นกรมนี้ซึ่งมันไม่ใช่
ยุคพ่อมันเปลี่ยน เออจริงๆอ่ะยุคพ่อแม่งยังรวยกว่าลูก
ตรรกะเหตุผลของสลิ่มของเสื้อเหลือง
แต่
มันฟังไม่ขึ้นทุกประการ
มันปิดบังไง
ดังนั้น
ลูกมันมีแล้วเผยออกมาแล้ว
พวกเราต่อสู้มาถึงจุดนี้ หลายคนอาจจะมองออกแล้ว ว่าพวกบรรดานิสิตนักศึกษาเนี่ยเขามีแท็กติกการสู้ยังไง เราไม่ได้สู้แบบแต่งตัวพกอาวุธไปรบกันไม่ใช่ เราจะสู้แบบค่อยๆเปิดแผลทีละจุดทีละจุดของชนชั้นศักดินาไทยเปิดแผลตรงไหนขยี้ตรงนั้น เปิดแผล ขยี้ไม่พอเรียกสื่อมวลชนออกมาถ่ายทอดสดแผลนั้นด้วย ท่านอยากเอาทรัพย์สมบัติ ของหลวงไปเป็นของตัวเองอยากเอา ทหารไปเป็นของตัวเองอยากเอานั่นอยากเอานี่ขอถามจริงๆท่านเอาเป็นอย่างเดียวหรือยังไง ไม่คิดจะแบ่งคืน ไม่คิดจะแบ่งปันกับราษฎร ที่มันทุกข์ยากหรือ วันก่อน ผมเห็น นักวิชาการคนหนึ่งชื่อเหมือนผมนี่แหละไปออกรายการ มันไปบอกว่าในหลวงรัชกาลที่10เป็นคนประหยัดไอ้ห่า ถ้าท่านประหยัดไม่มีใครฟุ่มเฟือยในประเทศนี้ไม่มี แล้วพวกที่เป็นพวกประจบสอปลอสรรเสริญไม่รู้สี่รู้แปด บอกว่าในหลวงรัชกาลที่10ไปลบนั่นลบนี่ กระโดดลงมาจากคอ12 เมตร ผมถามไปยังพี่น้องทหารพี่น้องตำรวจท่านเชื่อไหมใครเชื่อยกมือขึ้น พี่อย่าแอบยิ้มผมเห็น ท่านก็ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ12 เมตรใครกระโดดลงมาได้ ถ้าฝืนยิ้มไม่ได้ผมแนะนำให้เอาหมวกกันน็อกลง หันหลังไปยิ้มให้เพื่อนก็ได้ เพราะนั่นมันเป็นการสรรเสริญที่เกินมนุษย์มนา แต่ถ้าจะบอกว่าในหลวงรัชกาลที่10ท่านเป็นคนสปอร์ต อยากฟังคนรุ่นใหม่ อยากปรับปรุงแก้ไขผมอยากเห็นอย่างนั้นช่วยเชียร์หน่อย แล้วไอ้พวกสุนัขรับใช้ที่อยู่ข้างๆเนี่ยไม่ต้องออกตัวแทนนาย ไม่ต้องมากัดพวกเรา ไม่ต้องมารังแกพวกเรามันทำให้พวกเราสงสัยไม่ได้ว่าที่ท่านมากัดพวกเรานายท่านสั่งหรือเปล่า อย่าหาทำอย่าหาทำ อย่างไรก็ตาม วันนี้เป็นแผลอีกแผลหนึ่งซึ่งใหญ่มาก คือการเอากองกำลังทหารไปเป็นของตัวเองประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขเขาไม่ทำแบบนี้ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตย กองกำลังทั้งหมดที่ติดอาวุธได้ ต้องขึ้นตรงต่อรัฐบาลเท่านั้นขึ้นตรงต่อคนอื่นเป็นโจรหมด เรื่องนี้สำคัญ และต้องมาเน้นย้ำวันนี้ต้องเดินเท้ากันมาถึงราบ11เพราะวันนี้มันมีการแบ่งข้าราชการออกเป็นสองฝ่ายหนึ่งคือข้าราชการทหารตำรวจธรรมดาสองคือไอ้พวกคอแดง ไอ้พวกนายทหารรักษาพระองค์ และไอ้พวกนี้มันจะกลางกว่าเพื่อน เริ่มแดงมาตั้งแต่ชื่อมันแหละไอ้แดงนั่นแหละ ไอ้ความคิดโง่ๆมันก็อดไม่ได้ คือผบ.คนปัจจุบันที่ผมเชื่อว่าท่านฉลาด ท่านคงไม่สั่งให้เอาคอนเทนเนอร์ไปบังรอบหนึ่งหรอก ไอ้ความคิดโง่ๆแบบนี้เป็นใครไม่ได้ ทำไปแล้วเป็นไงล่ะกินแกงหม้อใหญ่อีกหม้อนึง มาวันนี้ไม่มีปัญญาป้องกันค่ายตัวเองไปขอร้องให้ตำรวจมาป้องกันตัวเองปรบมือให้ตำรวจหน่อยที่ยอมขายหน้าเสียหน้ามาป้องกันค่ายทหารให้ พี่น้องตำรวจก็ไม่ต้องเสียใจมาวันนี้ท่านมีเบี้ยหวัดมีเบี้ยเลี้ยงเพิ่มถ้านายท่านโกงบอกผมมาผมจะทวงให้ ผมรู้ว่าท่านปรบมือไม่ได้ยิ้มให้ผมหน่อยถ้าเห็นด้วยกับผมตำรวจ นั่นแหละครับ นั่นคือเกิดสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ไม่รวมนะครับของการตอบโต้ของฝั่งตรงข้ามเราแบบโง่ๆพอเราจับได้ ว่ามีการตั้งกองกำลังทหารเป็น IO เข้าไปในทวิตเตอร์ปรากฏเอกสารมาว่าแบ่งงานกันอย่างนู้นอย่างนี้ทหารออกมาแก้ต่างว่าเป็นแค่เอกสารตำราเรียนไอ้ห่ามึงเห็นคนเขาโง่ขนาดนั้นเหรอ มีรูปออกมากระทั่งตอนที่ทหารกดโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เป็น IO ในทวิตเตอร์ทหารมาแก้ตัวว่าอ๋อพวกนี้เพิ่งฝึกเสร็จให้โทรศัพท์กลับไปหาบ้านบ้านมึงใช้ทวิตเตอร์คุยกันเหรอ ไปน้ำขุนขุนไปน้ำขุนขุน แล้วอันนี้ไม่อยากพูดแต่ขอพูดหน่อย เดี๋ยวก็จะหาเอาข้อหามาใส่ผมอีกแต่ต้องพูด การที่ราชวงศ์ ร้อยวันพันปีไม่เคยทำตัวสนิทสนมกับชาวบ้าน ดนี้ นี่แค่ยังไม่ได้พูดนะ ใครอยู่ที่นี่เคยเห็นเมื่อไม่ต้องปีที่แล้วเอา2 เดือนที่แล้วใครเคยเห็นคนได้เซลฟี่กับในหลวงบ้าง
ไม่กลัวตายอีกด้วย
คนเขาดูออกว่ามันผิดปกติมันไม่ปกติ อย่าหาทำ สิ่งที่จะแก้ปัญหาของบ้านเมืองได้คือท่านต้องมาฟังคนที่นั่งอยู่หน้าราบ11วันนี้ แล้วไม่ต้องไปเกณฑ์ชาวบ้านมาใส่เสื้อเหลืองไปรับ ไม่ต้องไปเกณฑ์เขาดูออกชาวบ้านที่ไหนไปนั่งรับเสด็จถึงสนามบินในเลนสนามบินได้ไม่มี
สนามบินก็
ไม่ต้องไปชม เก่งมากกล้ามากขอบใจไม่ต้องไปชมไปชมพวกเราดิพวกเรากล้าพูดความจริงต่อหน้าท่าน อย่างไรก็ตามอันนี้ผมพูดด้วยความเคารพ ผมเห็นด้วยกับคำพูดของในหลวงอยู่ประโยคเดียว ที่ท่านกระซิบกับนักการเมืองอดีตนักการเมืองไปบอกว่าให้เอาความจริงออกมาพูดผมจะขอทำตามท่าน พวกเราจะเอาความจริงออกมาพูดเท่านั้นทำตามในหลวงรัชกาลที่10แต่ความจริงบางอย่างเนี่ยถ้ามันแสลงใจต้องขออภัยเพราะความจริงมันก็คือความจริงใช่ไม่ใช่ ความจริงมันอาจจะแสลงหู อาจจะไม่ใช่คำว่าทรงพระเจริญเฉยๆแต่มันจะเป็นความจริงก็ขอให้ท่านไปอยู่ใต้รัฐธรรมนูญทรัพย์สินที่ท่านเอาไปเอาคืนมาได้ไหมกองทหารที่ท่านเอาไปเอาคืนมาได้ไหมเงินภาษีช่วยใช้ให้มันประหยัดได้ไหมนี่คือความจริงที่เราจะพูด แล้วอย่าไปปิดบังความจริง โดยเฉพาะไอ้ที่อยู่กระทรวงศึกษาธิการนะ อย่าคิดไปล้างสมองเด็กหน่อยมัธยมเด็กประถม คนพวกนี้เขาหูตาสว่างแล้ว เขาไม่มีทางหลงเชื่อ นิยายปั่นหัวอย่างนั้นอีกแล้ว ไม่งั้นน้องๆเขาไม่ขึ้นป้ายหรอกครับ หนูรู้หนูมันเลวอันนั้นเขาประชดท่าน หรือฟังไม่ออกว่าเด็กมันประชด
มันโง่คิดไม่ทัน
คือถ้าฟังไม่ออกผมจะบอกให้เขาประชดท่านหนู รู้หนูมันเลวก็มาจากประโยคพี่รู้พี่มันเลวนั่นแหละ แต่นั่นเป็นความแสบของเด็ก แล้วเขาไม่กลัวนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนทะลึ่งด้วยแต่เขาสื่อสารว่าคนมันทันกันและอยากพูดอยากตรงไปตรงมาว่าอย่ามาล้างสมองหนู ทุกวันนี้มันมีอินเทอร์เน็ตมัน search ดูได้ ในขณะที่พระบรมมหาราชวังขึ้นธงประจำรัชกาลที่10เป็นธงกษัตริย์สีเหลืองมีตราครุฑ บอกว่ากษัตริย์อยู่ในประเทศแต่อินเทอร์เน็ตมันบอกว่าท่านไปปั่นจักรยานอยู่เยอรมัน มันโกหกกันไม่ได้ เพราะโลกมันไปสมัยไหนแล้ว แล้วอย่าคิดไปคุกคามสื่อมวลชน สื่อมวลชนเขาเห็นยังไงเขาก็รายงานไปอย่างนั้น ตอนนี้มีสื่อมวลชนหลายคนหลายแขนงถูกคุกคาม ต่อหน้าผมเป็นต้นเนี่ยยืนอ้วนอยู่ในคนนึงเนี่ย ให้กำลังใจเขาหน่อยสิโรจน์ ช้างไพบูลย์ ถ้าตำรวจไปบ้านอาจารย์อีกบอกมาเดี๋ยวราษฎรจะไปต้อนรับ อย่าเก่งแต่กับสื่อมวลชนตัวน้อยๆ แล้วไอ้สื่อมวลชนบางประเภท ตอนนี้ไม่ใช่กรรมตามสนองแต่คือสิ่งที่ทำตามสนองล่อนเล่ไม่มีสังกัดตอนนี้คือสื่อมวลชนอะไร คนมันตื่นกันหมดแล้วตอนนี้ สื่อมวลชนก็ดีตำรวจทหารก็ดี ไอ้ที่พวกเราได้ข่าวมาทั้งหมดเนี่ยผมบอกตรงๆเราก็มีสายทั้งตำรวจทั้งทหารนั่นแหละ อย่าเพิ่งดีใจ พวกท่านประชุมอะไรกันไว้พวกเรารู้หมด สายเราเยอะจริงๆไหนใครไม่ใช่สายยกมือขึ้น ทั้งหมด ล้วนเป็นสายล้วนให้ความร่วมมือส่งข่าวมาบอกว่าเขาเตรียมจะจับคนนั้นจับคนนี้ตั้งข้อหาคนนั้นตั้งข้อหาคนนี้เพราะพวกเราเห็นปัญหาร่วมกัน เอาละ สุดท้าย ผมอยากพูดเรื่องนี้ ผมไปติดคุกมาเนี่ยผมไม่เข้าใจคำหนึ่ง ว่าไอ้คนอเมริกาเนี่ยมันยุ่งอะไรกับการเมืองไทยทำไมส่ง CIA เข้ามาในม็อบ ผมสงสัยอย่างนี้จริงๆตอนแรก ผมมารู้ทีหลังเมื่อวันก่อนเนี่ยอันนี้สาบานเป็นเรื่องจริง เขาเรียก CIA หมายถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาขาย เขารู้ว่าเราจะไปชุมนุมตอนไหนรู้ก่อนเพนกวินคิดดู รู้ก่อนคนจะโพสต์ และถ้าไม่เป็นการให้เกียรติป้าเกินไปส่งพระเจริญให้ป้าแกหน่อย ขอบคุณมาก ที่มาช่วยค้าขายช่วยอุดหนุนเขานะครับ แล้วทรัพย์สินที่เป็นของที่ระลึก ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ใน Shopee ในสื่อออนไลน์ต่างๆตอนนี้ลองสั่งดู ไอ้ผมก็นึกว่าเป็นการนัดชุมนุมไอ้ 11/11 12/12 เนี่ย เลือกใส่ตะกร้าไว้ แล้วไปอุดหนุนสินค้าที่เป็นของฝ่ายประชาธิปไตยพี่น้อง พูดเรื่องการเปิดแผลอีกนิดนึง เร็วๆนี้ ในบรรดาข้อเสนอของธรรมศาสตร์ทั้ง10 ข้อ เราจะเปิดแผลเรื่อยๆเปิดแผลเรื่อยๆให้เห็นของบาดแผลของชนชั้นนำไทย วันพรุ่งนี้วันมะรืน รอฟังข่าวจาก เพจหลักเพจนำอีกครั้ง สถานที่ที่เราจะไปรับรองแซ่บแน่ รับรองแซ่บ และข้อมูลที่จะปราศัยข้อมูลที่จะพูดกับพี่น้องเอาแบบเน้นๆเอาแบบบางคนสะดุ้ง เอาแบบบางคนคิ้วกระดกกระดุ้งสะดุ้งอ่ะ โอเค ขอบคุณพี่น้องที่มากันมากหน้าหลายตา ขอบคุณทุกท่านที่ยังยืนอยู่เคียงข้างกันนัดต่อไปถ้านัดอีกมาไหม มาไม่มา ถ้ามาผมขอ3 นิ้วเป็นสัญญาร่วมกันเลยครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมนะครับ ยุทธวิธีของเราถ้าไม่เปิดทีละแผลทีละแผลเน้นๆขยี้ขยี้ชวนสื่อมวลชนมาถ่ายทอดสดแล้วพวกเราจะชนะร่วมกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่รับชมกาบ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  พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม